งานอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องล้างขวดอัตโนมัตินะครับ เคยทำไปแล้วตัวหนึ่งนะ เหมือนกันเลย ล้างได้ หก หัวฉีด หก ขวดทีละ หก ขวดนะครับ ตัว body จะเป็นตัวอะคริลิก สามมิลใสนะครับ หัวเป็นหัวพ่นแบบนี้นะครับ หก หัวนะ ด้านหน้า สาม หลัง สาม นะครับ ต่อเข้ามาผ่านตัวปั๊มนะครับ เดินสายปึ๊บ ตัวนี้น่าจะเป็นสายดูดอ่ะมันจะมีสายดูดอ่ะ อันเนี้ยนี่ อันนี้สายดูดนะครับปึ๊บ มาเข้าปั๊ม ปึ้ง แล้วก็สาย อันนี้เป็นสายออกนะ ดูดน้ำออกมาปึ๊บ ต้องเอาน้ำสะอาดนะอันนี้ผมจะใช้อนุญาตใช้เป็นน้ำวนนะครับ ในการ test ก็เอาน้ำสะอาดจุ่มอีกทาง แล้วก็อันนี้เข้ามาที่ตัว อ่า กลไกล้างขวดนะครับ ตัวกล่องนะครับ ก็จะมีตัวแจ็ค ดี ซี อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ เดี๋ยวมีไปให้นะครับ เอามาเสียบที่ตัวกล่อง ตัวกล่องก็ประมาณนี้ มีเสียงสัญญาณนะครับ เม็ดดำๆ ตัวนี้ช่องเสียบอัปโหลดโค้ดนะครับ ปุ๊บ เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ใช้ได้นอกจากปั๊มนี้ก็ใช้ได้นะครับ สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์นะครับ เพราะว่าอะแดปเตอร์เรา ห้า แอมป์นะครับ ตัวแต่ตัวนี้ใหญ่ ตัวใหญ่เลย ก็จะมีมีทางน้ำเข้าทางน้ำออกแค่นั้นแหละครับ แล้วก็ตัวสายมอเตอร์ก็เอามาเข้าตัวกล่อง สิบสอง โวลต์ ใช้เป็นปั๊มตัวอื่นก็ได้ แต่ สิบสอง โวลต์ ห้ามเกิน ห้า แอมป์นะครับ ตัวกล่องมีปุ่มขึ้นลง ปรับขึ้นปรับลงมีเสียงนะครับ set time เป็นวินาทีนะครับ อันนี้คือ ห้า วิสีเขียวกดเริ่มนะครับ ถอดเสียบไฟใหม่ ค่าจะถูกบันทึกอยู่นะครับ ห้า โวลต์ เอ้ย ห้า วินาทีเรากดเริ่มได้เลย ถ้าเราพอใจ โคตรแรง ก็จะประมาณนี้ ห้า วิ ตัวมอเตอร์ปั๊มก็จะตัดไป ถ้าไม่พอใจเราก็เพิ่มเอานะครับ กดแช่ก็ได้นะครับ กดแช่ก็ได้ นี่ สิบ วิปุ๊บ อ่า เราพอใจ สิบ สิบ วิ กดเขียว หน้าจอจะบอกเวลาถอยหลังด้วยนะครับ ว่าเหลือเวลาอีกกี่วิจะเสร็จนะครับ นี่ตัวเครื่องก็ทำการฉีดน้ำครบหมดทั้งหกหัวนะครับ แรงเลยแหละ แรงเลยแหละ อ่า เพราะหัวมันเป็นหัวพ่นนะครับ สิบห้า วิ อ่า ตั้งไป ถ้าเราไม่พอ พอมันไม่สะอาด มันไม่อะไร เราก็เพิ่มจำนวนวินาทีได้นะครับ ตัวปั๊มก็จะทำงานดังหน่อย รอจนกว่าเวลาหมดมันก็ตัดเองนะครับ ปึ้ง แค่นี้เลย time end นะครับ แล้วก็ใช้งานแบบนี้วนไปเรื่อยๆ แล้วเอาก็เอาขวดล้างที่สะอาดแล้วเอาออก แล้วก็เอาขวดที่จะล้างมาใส่ใหม่ แล้วก็ทำการกดไปนะครับ ปรับขึ้นปรับลงกำหนดเวลาได้เลยตามความพอใจนะครับ กดสีเขียวเริ่ม น้ำเงินขึ้น แดงลง เขียวเริ่ม ง่ายๆเลยนะครับ มีจอแสดงผลให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่งงานเรียบร้อยนะครับ เครื่องล้างขวดอัตโนมัตินะครับ ใช้ด้านในจะใช้เป็น Arduino Nano นะครับ ตัวบอร์ดสกรู buzzer ตัวรีเลย์ ห้า โวลต์ในการตัดต่อมอเตอร์ตัวนี้นะครับ หน้าจอแสดงผลปุ่มกดต่างๆ ประมาณนี้ แล้วก็เสียบไฟใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้อะแดปเตอร์เดี๋ยวมีไปให้เสียบไฟ สิบสอง โวลต์ ซึ่งเสียบเข้าไป แล้วก็เสียบตัวสายไอตัวมอเตอร์ให้เรียบร้อยใช้งานได้เลยนี่ เปิดเครื่องครั้งแรกมีเสียงสัญญาณสามติดกดเริ่มได้เลยนะครับ สนใจติดต่อทักเพจมาได้ครับ